ก็ BP ด้วยนะครับ
ก็มาเริ่มนะเกม
เราจะดูด้วยนะน้องๆ
คู่นี้คู่ชิงชนะเลิศยุวชนการไฟฟ้าพระนครเหนือครับ
ตั้งใจเล่นเลยฮะเล่นให้สนุก เล่นให้อยู่ในกติกา
รุ่นอายุ 12 ปีครับ ปีนี้บางกรวยเข้าชิงกันเองฮะ
เดินเกมกลับมา บีบี
เสื้อสีดำ
นี่ต้องทักทายเขาฮะเมงกะลาบา
ม่วงฮะเป็นโรงเรียนวัดสำโรงครับ
เป็นนักเตะนะครับสั่งตรงมาฮะ โอนสัญชาตินะฮะเนี่ย
เสื้อสีชมพูโรงเรียนวัดสนามนอกครับ
เหมือนกับ
คู่นี้ค่อนข้างจะสูสีทั้งสองทีมอยู่ที่จังหวะในการยิงครับ
โอ้โห
แต่วัดสนามนอกจะเสียเปรียบเรื่องของผู้รักษาประตูหน่อยฮะความสูงครับ
หมายเลข9 ครับ นี่ฮะ ตัวจี๊ดของ
ส่วนวัดสำโรงนี่ผู้รักษาประตูนี่แน่นอนครับตัว
วัดสำโรง เนี่ยผมบอกนะฮะว่ายังไงฮะนี่โอ้โห
ปัด ขาดได้ครับ
เนี่ยดูเนี่ยการเล่นกีฬายังหลอกขนาดนี้เลย และที่บ้านโดนหลอกหรือเปล่าไม่รู้
นี่ฮะเบอร์9ฟรีคิกฮะเด็กน้อยวัย
นี่โตไป
10 ขวบครับ
มีแฟนนี่แฟนต้องกลัวแล้วฮะลงยังไงครับน้องๆอย่ามาบล็อกฮะอย่าเข้าไปบล็อกถ้าไม่ถึงระยะนี่อย่าเข้าไปบล็อก
โยนยาวๆมาอีกทีแล้วก็มา เบอร์ 10นี่พี่ชายของฟรีคิก
แต่แบ็คครับของสนามนอก
เจ้า ตั้นครับเจ้าตั้นโยกมาแล้วก็มาวันนี้เตะไม่ขึ้นครับ
ไกลเช่นเดียวกันครับโตกลับโตกลับ
ไปแล้ว เจอกับ
ยังไงสำโรงสนามนอกสนามนอกสำโรงสำโรงสำโรง
นัดน้องนัดวัดสนามนอก เจ้าตั้นครับเบอร์9ครับแม่เจอกับพี่ชายฟรีคิกครับ
สำโรงไม่ให้สำโรงสมุทรปราการนะเดี๋ยวท่านจะคิดผิด
โอ้โห
สำโรงสำโรงดูดึงข้อเท้านี่สุดยอดเลยบีบี
มา ไปไม่ได้ครับเจอน้องเจ้าตั้นเข้าไปครับ
บีบี บีบี บีบีจะไปไหน
แล้วมาแล้ว
โตกลับมาแล้ว
นี่ม่อม
เดี๋ยว
โอ้เอาฟรีคิกมา
เมื่อกี้เนี่ยแบบมีแขนนิดนึงนะขอโทษกันน้องๆขอโทษกันนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ฟรีคิกขอโทษครับนี่น้ำใจของเด็กๆทั้งสองทีมครับ
ธนากรหมายเลข9นี่ทิติกรธีรบีบีนะครับบีบี ยังไงขอไหมโอเคก็แพงไหม น้องเตะยังเตะยังเตะยังครับ
น้องม่อมครับ
น้องม่อมเตะยัง
น้องม่อมฮะ
น้องม่อมเตะยัง
ม่อม
นั่นแหละฮะ ถ้ากติกาบอกว่าถ้านะครับขวาขวาซ้ายได้ครับเล่นเร็ว
น้องม่อมขอกำแพงนะฉายาครับน้องม่อมฮะยกมาแล้วก็ทัดบอลมาครับ
น้องมอน ทัดบอลออกไป
มาเบอร์ 11 ใบ10ขวบครับของวัดสำโรงอะ
11 โคก เตะยาวมานะครับ มีเชื้อสาย
นี่น้องเหนือ
นะครับเป็นคนเหนือแน่ๆเลย
ใบ10 ขวบครับน้องเหนือวัชรครับ
พ่อเลี้ยง
ยกบอลยาวๆมาแล้วก็แม่ลูกนี้
โอ้โหจับตัวมาเซฟ เดินเกมมาสนามนอกตัดได้
ยังเป็นโอกาสแล้วก็ยกบอลมาอีกครั้งหนึ่งเจ้าเอิร์ธเอ้ยแม่ถ้า
ตีกลับไปเลยครับสำโรง มง กลับหลังไม่เป็นไรฮะ
เรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยครับ
ยังเก็บได้ครับเซนเตอร์ฮับออกไปซ้าย ยังไงตรงนี้ไม่ใช้เท้าจังหวะเดียวลูกนี้มา
เป็นบอลวัดสำโรงแล้วก็ลองส่องดูครับ
คู่ชิง
นี่ครับโค้ชวันนี้ของวัดสนามนอกฮะ
เมื่อกี้เราดูคู่ชิงที่ 3นะสนุกเดี๋ยวคู่ชิงต้องสนุกยิ่งกว่านี้อีก
ผู้สิงหาครับ
นะครับ
โยนยาวๆมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แม่ยังไม่ตรงกรอบครับ
เปิดยาวมา เดินเกมไปครับลูกนี้เป็นบอล
สกัดออกมาได้เป็นบอลของ
ทุ่มของสนามนอก
โยนยาวๆมาอีกครั้งหนึ่ง
ทุ่มยาวมาลูกนี้แม่ลูกนี้จะเป็นบอลทุ่มเปลี่ยนทุ่มแล้วของ
แกเผลอแกจะไปคว้าบอลเนี่ย
โคกสำโรง วัดสำโรง วัดสำโรงบีบีต้องเคลียร์บอลทิ้งครับ
พี่ชายฟรีคิกเคลียร์ออกมาได้ นี่ฮะ ครูยูครับโค้ชของโรงเรียนวัดสำโรงครับ ขยับมาอีกครั้งหนึ่งดูเกมแล้วก็ลูกนี้ได้โอกาส
ทุ่มยาวมายังไงลูกบีบี
ไม่ตรงกรอบกับพี่ชายฟรีคิกครับแม่ ความคิดดีกะงัดข้ามหัวครับแต่มันสูงไปหน่อยฮะ สำหรับพี่ชายฟรีคิกครับ เอิร์ธเบอร์9ครับนี่กัปตันทีมวัดสนามนอกครับ มองแล้วก็ส่องฮะ
สองยาวลูกนี้เข้าไปแม่เซฟไม่ได้อุตสาห์ตู
แล้วก็ตรงกรอบฮะแล้วก็ซ้ำไม่ได้เจ้านัทแม่ดึงล็อกเยอะไปหน่อยครับ
ดึงกลับมา โตกลับ โตกลับ สำรองสำรองแหมดูข้อเท้าสุดยอด
วัดสำโรงได้บุก
สำรองทุ่มยาวไปครับ
คืนบ้างครับพี่ชายฟรีคิกจะพลิกได้ไหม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 โอ้บังดีเหลือเกินครับเจ้านัทครับ
บีบีเอาบอลลง เดินกลับมา 10 ยังไงครับมา
เจ้านัทเจ้าเอิร์ธครับโอ้
นี่ขนาด
โหช่วยกันดีเหลือเกินครับวัดสนามนอกมาที่เบอร์ 3ครับตัวหนักอีกตัวหนึ่งจิ้มแม่ลูกนี้โดนสกัดออกได้โดยเจ้าเหนือครับ
สำโรงนี่ ผู้สนับสนุนดีฮะ สามารถดึงนักเตะนะครับ เกินสัญชาติได้ฮะ
เจ้าเอิร์ธมาถึงเจ้า นัทเชียร์
สังเกตเนปาลนะโอนสัญชาติเพียบเลย
ลูกนี้ครับโดนที่เข่าหน้าแข้งครับ
นะครับ แต่ก็ต้องแพ้ภัยตัวเอง
ก็ 50-50ครับอาจารย์เห็นเป็นยุวชนครับ
เราได้ดูแล้วฮะทีมชาติไทยฮะนะ
เซฟกันไว้ก่อนครับนี่ขอโทษเพื่อน
มีลูกครึ่งฮะ
ต้องขอเสียงตบมือให้กับน้องครับแม่
เอาชนะ
น้ำจิตน้ำใจนักกีฬาจริงครับสำหรับวัดสำโรง
นะครับเนปาลไปได้ 4-0
ครับหม่อมฮะฉายาหม่อมของเราฮะ
น้องมองครับตีเนี่ยฮะ
หม่อมฮะ โยอีกทีแล้วก็เฮ้ยไม่ปัดเป็นประตูแน่ลูกนี้
จังหวะเดียวต้องมองเฮ้ย โอ้โหวางเท้ายิงสุดยอดเลยฮะ
แม่ศึกสายเลือดบางกรวยครับ
นี่ลองผู้สาตูถ้าไม่ปัดเนี่ยบอลเข้าประตูแน่เลยฮะ
ออกหัวออกก้อยได้ตลอดครับ ท่านผอ.โรงเรียนวัดสำโรงท่านก็มาให้กำลังใจทุกแมตช์ครับ
เดินครับมาตรงนี้เตะมุมครับมา สนามนอกครับ
มาอีกครั้งหนึ่งครับ
เดินเกมมาลูกนี้
นี่ฟรีคิกลงมาบล็อกได้สนามนอกได้โอกาสมองเพื่อนเอิร์ธตั้นโอ้โหลูกนี้ครับ
สนามนอก สนามนอก ตั้นโอ้โห
จังหวะมันแคบไปหน่อยครับจังหวะเท้าครับ
เสียดายฮะน้องตั้น
ทั้งสองทีมก็มีดีตรงเตะแบ็คนี่แหละฮะ
มองแล้วครับ น่าจะโฟกัสที่ประตู
โยนยาวๆไปให้ ผู้รักษาประตูเคลียร์ออกมาได้เจ้าตั้น
แน่นอน บีบี มง ยังไง
มาแล้วฟรีคิกครับโดน
ธีร กรแม่
น่าคนเดียวเอาแกไม่อยู่สำหรับฟรีคิกต้องสองคนครับ
ออกไปก่อนครับ เป็นบอลทุ่มของสนามนอก
ความคล่องตัวโยนยาวๆออกมาแล้วก็ยังสกัด
เดินเกมมายังไงครับธีรกร
ยังไม่ออกครับลูกนี้ยกไปให้พี่ชายพี่ชายมองโอ้โหจะ
ดูไงฮะ ข้อเท้า บีบี
double touch ไม่ได้ครับ
ธีรกรดึงมาดู
โยนมาให้พี่ชายพี่กับน้องเล่นกัน
เดินเกมมา
แล้วก็ยังไม่ได้เอาไม่อยู่ครับสองคนแล้วก็สี่คน
เดินเกม ยังไงหยุดพอล้มแล้วอย่าล็อกบีบี
แม่
ยิงจังหวะเดียวตรงนี้
โอ้โห ตัวใหญ่คล่องด้วยครับไม่ใช่ไม่คล่อง
เด้งกลับมาออกหลังประตูกันครับบอลเตะแบ็คครับ
สำหรับวัดสำโรงพี่ชายฟรีคิก
ของวัดสำโรง ในคู่ชิงชนะเลิศ
มองยาวๆแล้วยกให้เพื่อนที่หน้าประตูยังเขี่ยวมาได้เจ้าเอิร์ธ
เปิดยาวยังไงตรงนี้ เบอร์ 9เดี๋ยวก่อน
แม่ถ้า จำชื่อผิดต้องขออภัยครับน้องๆฮะ เจ้าตั้นครับเบอร์9กับตันทีมครับมอง
ตั้นกับตันทีมฮะ
เล็ง ฮะแล้วก็กดปุ่มสวิตช์ครับ
ยังไงครับ
หัวจรวดลงไหม
ระวังยิงจังหวะเดียวโฟกัสที่
ยังทำงานไม่ได้ครับโอ้โห
ในกรอบเขต ของผู้สาตูฝั่งตรงข้ามนะฮะ
วันนี้ยังไม่ทำงานครับ สำหรับกัปตันทีมโรงเรียนวัด
เผลอทัดบอลออกไป ทัดทีมตัวเองครับเป็นลูก
สนามนอกน้องตั้น
เตะแบ็คครับของ วัดสำโรง
วัดสำโรงขอบอมคืนมั่งก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีครับเข้าทางฟรีคิกบังไม่อยู่ครับ
อยู่ ยาวไปลูกนี้ 9 แม่ดูบังบอล
เคลียร์ออกมาได้แล้วก็บ้าเบอร์ 11ครับ
จังหวะเดียวลูกนี้โอ้ย
โอ้ถ้าจำไม่ผิดไป 10ขวบครับ
แม่ได้ทักทายฮะแต่ข้ามคานออกไปครับ
แม่จังหวะเต็มข้อดีเหลือเกินครับ
แม่ นิดเดียวฮะไม่เกิน ไม่
ยกยาวยาวมาอีกครั้งหนึ่งยังติดพี่ชายฟรีคิกครับ
เดินเกมไป สนามนอก ติดบีบียังตามไปเก็บได้
แม่วิ่งช่วยกันดีเหลือเกินถ้าไล่บอลแล้วก็เคลียร์ออกมาได้เจ้าตั้น
ต้องเคลียร์บอลทิ้งครับน้องตั้น
วัดสนามนอกได้บุกคืนมั่งเช็ดแล้วก็เซฟฮะแม่เข้าสูตรเลยเช็ดแล้วเซฟแบบ
ทุ่มยาวมาบีบีลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูฮะ
โยนให้เพื่อนยาวๆออกมาที่กลางสนาม
ควางยาวมา ติดมิดฟิลด์จังหวะเดียว
แล้วก็เป็นเข้าทางของวัด
มิดฟิลด์สำรอง
สำโรงอะ
เคลียร์อย่างเดียว
ถึงมือผู้รักษาประตูยังไม่เหม่อ
เข้ามือผู้รักษาประตูของสำรองคว้างยาวมาลูกนี้
แม่บอลผัดกันแรกผัดกันรับผัดกันลุกมันเหลือเกิน
น้องตั้นเคลียร์บอลออกหลังไปไปครับเป็นลูกเตะจากมุม
คู่ชิงปีนี้สมศักดิ์ศรีครับ
แต่ถ้าไม่ใส่แล้วนี่นะครับระวังด้วยนะ
เป็นโอกาสตั้งเตะ ของโรงเรียนวัดสนามนอกแม่ก็ยังไม่ตรงกรอบเพราะลูกนี้
เปิดยาวไปนะครับ จริงๆในระเบียบของการ
หม่อมฮะหม่อมลองส่องอีกครั้งฮะ
ผิดกติกาทีเดียวนะฮะ ใบเหลืองทันที
หม่อมโยนยาวๆมาแม่
ลูกนี้ต้องเคลียร์บอลทิ้งครับเป็นบอลทุ่มของ
กะจะให้ เจ้าเหนือครับโดนสกัดออกมาได้ครับ
สนามนอก
โยนมาอีกทีผ่านหน้าประตูวัดสำโรง
ยังไงครับ โคกสำโรงต้องเคลียร์บอลออก
ยังเคลียร์ออกมาได้ครับ กัปตันทีมครับออกมาทุ่มเองฮะทุ่มไก่ฮะน้องตั้นครับโยนยาวๆออกมาแล้วก็เคลียร์ออกมาโดยวัดสำโรงหม่อมยิงครับลูกนี้ยังไม่ได้เจ้าเหนือซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นโอกาสเคลียร์บอลออกไป
เป็นบอลทุ่มของน้องตั้น โยนยาวมาเคลียร์บอลทิ้งครับสำโรง 11 ยังไงจังหวะเดียว ยังได้อีก ต้องเคลียร์บอลทิ้งครับหมายเลข3วัดสำโรง
โยนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ในโซนอันตรายนี่ต้องรีบเคลียร์บอลออก
เจ้า เป็นโอกาสซอกดูแล้วก็มา โอ้โหบินรอเลยครับ ได้ตื่นเต้นแล้วลูกนี้สับสวยๆแต่ไม่ตรงกรอบ ของโรงเรียนวัดสนามโยนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ตรงกรอบเซตก็ยังไม่ตรงกรอบเหมือนกันนะพี่ชายฟรีคิก เจ้าตันกับตันทีครับ มองเล็งแล้วก็ยกมาแล้วติดเฮ้ยบ้า ประตูยังไม่เมื่อครับยกยาวๆมาเข้าทางวัดสนามนอกเอาบอลลงโค้งมา ไม่ตรงกรอบครับ มองเพื่อนแล้วก็โยนยาวๆมายังไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างบอม โยนอีกทีหนึ่งแล้วก็
เปิดยาวครับ เดินเกมมาบีบี
เป็นบอลลุกของวัด
เคลียร์บอลกลับมา
สำโรงครับฟรีคิก
นะครับ
โดนสกิดนิดนึงได้เปรียบเล่นต่อไป
เดิน หมายเลข9เนี่ยผมบอกแล้วฮะเนี่ยครับคือตัวชี้จ้าดเลยของสำโรง
แล้วฟรีคิกยกมาแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับ
ชิดไป2ลูกฮะโอ้โหทำให้โคกสำโรง
หม่อมโยนยังไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับ
ชนะไปได้ครับหมายเลข9 เปิดยาวครับโคกสำโรง
โยนบล็อกคืนมามั่งแล้วก็แม่เซฟด้วยปลายมือครับ
ยังไงผู้จัดตู้เซฟได้ยังไง เซนเตอร์
โอ้โห
ต้องเคลียร์บอลทิ้ง
ประตูยังมี
เป็นบอล
สมาธิอยู่ครับสำหรับประตูโรงเรียนวัด
19 นาฬิกาครับของวัดสำโรง
สนามนอก ตอนนี้ผัดกันรับผัดกันลุกฮะ
บอลทุ่มครับบอลทุ่ม บุก คุณเจแหม
ต้องขออภัยฝ่าย
ฟรีคิกครับฟรีคิก
ประชาสัมพันธ์ครับนี่อาจารย์ท่านมาให้
นี่ฮะ ขอสัญญาณนกหวีด มีกำแพงถูกต้อง
กติกาฮะอธิบายกติกา
ไม่เอามือมาเกี่ยวข้องนี่ฮะคือ กติกาของฟุตบอลเปิดยาวลูกนี้อุ้ยเดินกัน
พี่ชายพี่คิกแล้วก็แม่ชนเสาครับ โยนยาวๆออกมาครับแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ยังไงครับจังหวะสองโอ้ย
ดูจริงฮะ
บีบีนี่
เจ้าตัน โยนมาแล้วก็
เขามา เล่นจังหวะสองสวยงาม
เฮ้ยแม่ปาดออกได้ครับ
โอ้โห
โอ้เรียกเสียง
โต้กลับก็สนุกครับ
ตบมือให้กับ
ไม่ยอมแพ้กันเลยครับคู่นี้
พี่ๆที่มาเชียร์
โอ้โห จากการจะได้ประตูกลับมาจะเสียประตูผู้สาตัวรับตัวได้ว่าความยาว
โยนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จับลูกบอลได้ลูกนี้ โยนให้
บีบีเอาไปใส่เตะจังหวะเดียวเยอะกลับมาสำนอกมือสำนอกสำนอกบีบีสำนอกสำโลงสำโลงสำโลงสำนอกสำนอกสำโลงสำโลงสนามนอกครับสนามนอกยังไงจังหวะเดียวนี้เจเข้ายาวโตโอ้ยความยาวมาครับโอ้ยบอลเราเตะต่อเนื่องแล้วโอ้ยบอลไม่หยุดไปเลยเก้ามาเลยเก้าเก้าเก้าสำโลงสำโลงดึงบอลไปเซนเตอร์สำโลงสำโลงเก้าเก้าสำโลงชิปไป
เข้าทางเจ้าเหนือยิงเลยฮะลูกนี้ มาแล้ว
โอ้
โอ
บอลสนุก้มากครับผมพาก
ต้องขออนุญาตครับ
ไม่มีอะไรเลย
ครับให้กติกากับเด็กๆด้วยฮะแล้วภาคแบบนอนสต็อปครับไม่หยุดหายใจครับ
ครับ ไม่อยู่ไหน ไม่ได้ครับพิธีกรธีรกรไม่ได้เสาต้องปักเพราะเป็นอุปกรณ์เปิดยาวไปแม่ลูก
โยนมาอีกทีก็ไม่ได้ครับ
ใช้ก้นฮะใช้ก้น
แล้วก็เอาแม่ยังยืนถูกที่ถูกทางยังเคลียร์ออกมาได้ครับ
อนาคตนักเตะแม่ กาจะยัดเข้าไปในตรงกลางฮะมอง
ฟรีคิกมองเพื่อนยัดไปอีกทีแล้วก็แม่ลูกนี้
มุมมอง มง อันน่ะเป็นบอลทุ่มครับ
ออกด้านหลังไปฮะเป็นบอล
นี่ฮะเราจับตามองอยู่ครับนักเตะ MVP เราจะจับตามองอยู่นะครับ
ออกด้านข้างครับเป็นลูกทุ่ม โยนมาที่แม่ผู้รักษาเอ้ยโอ้โห แม่ บีบีพี่ชัยฟรีคิกครับ
โก้ โก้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 
โอ้โห
ผู้สาตัวพลาดครับลูกนี้
ประตูเซฟออกมาแล้วแกช้ำเสยครับ
ทำให้บีบี เข้ามาซันโวครับขึ้นนำเป็น1-0ครับ พลาดไม่ได้ครับคู่นี้ฮะบอกได้เลยครับ
มอง ยกแล้วก็ลองส่องดูครับ
โยกบอลกลับมาครับแหม คู่นี้บีบีจังหวะเดียวมา
มา
คู่นี้เล่นกันสนุกฮะแม่ พลาดไหมนะถ้าใครไม่ได้ดูนี่คือไม่ได้ดูนะ
โยนมาที่ริมเส้นก็ไปแล้วเจ้าเหนือครับ
ครับ
ก็ยังไม่ผ่านมาสนามนอกเล่นออกมาได้โดยพี่ชาย
คู่นี้บีบี
ฟรีคิกแล้วก็ลองสับดูว่าเสาสองเติมไม่ทันครับ
เนี่ย
สำหรับโรงเรียนวัดสำโรง
คู่ชิงชนะเลิศคู่นี้สนุกครับ
มองอีกครั้งอะ
ท่านใดไม่ได้อยู่ที่นี่คือไม่ได้ดูฮะ นะครับท่านไปดูนะฮะถ่ายทอดสดนะ
โยนยาวๆมาอีกครั้งหนึ่ง
ทางไทยทีวีของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ
ก็ยังติดบล็อกของ
นี่เราถ่ายไปในสำนักงานใหญ่เลยนะบอกได้เลย สำนักงานใหญ่กำลังดูอยู่ท่านผอ.ท่านผู้อำนวยการดูอยู่ฮะน้องๆเล่นให้สนุกครับ
แต่ผู้รักษาประตูยัง คว้าลูกได้ครับ
เดินเกมมา
ตันยกบอลมาแล้วก็
ตัน ยังไงโต้กลับตัน
ยกมาอีกครั้งหนึ่ง
เปิดมา 10เคาะมาให้ซ้ายแหม
ขยันจริงๆเจ้าเหนือครับ
มาแล้วครับธีรกรนักเตะแหมจี๊ดจ๊าดเลยครับแหม
นี่ครับ ปีบอมของเราเบอร์ 11 ฮะ ก็ยัง
เนี่ยฮะ
เคลียร์บอลออกมาได้
จับตาดูครับหมายเลข9ครับแหม
ยัดไปที่ประตูครับแล้ว
ของ สำโรงยังไงมงมือระวัง
ก็อีกแล้วครับโอ้โห พี่ชายฟรีคิกครับ
ประตูรับพลาดครับวันนี้เป็นประตูที่2ครับ
นี่ที่บอกไปแต่ต้นเกมครับ เสียเปรียบเรื่องผู้รักษาประตูความสูงครับ
ชดเชยเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
พอเซฟมาแล้วก็
1 นาทีโอ้โห
เจอแถว2 ซ้ำเข้าให้ครับ
นี่ฮะมาตรฐานเลย บอลเราได้ดูบอลสนุกและก็เป็นมาตรฐาน
เจ้าหม่อม ยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ยังติดบล็อกของโรงเรียนวัดสำโรง
ทั้งเวลาการแข่งขันและก็นักเตะครับ โอ้โห
ยกมาอีกครั้งผ่านมาถึงผู้รักษาประตูมองเพื่อนครับ
เดินเกมมาผู้สาประตู เข้ามือครับทำยังไงเตะยาวลูกนี้
ขอลองยิงดูมั่ง เขี่ยออกมาได้
น้องตอมเคลียร์บอลออกมา เดินเกมไปสำโรง12ต้องเคลียร์บอลวัดสำโรง
ฟัง
ทุ่มยาวไปยังไงลูกนี้
อย่างเอิร์ธยังเอาออกมาได้ครับลูกนี้แม่ดูจังหวะครับมีลอกครับโรงเรียนวัดสำโรง
เคลียร์บอลออกมา ดู เทคนิคครับหมายเลข 3เนี่ย หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับแม่เป็นวัดสำโรงครับขึ้นนำ 2-0 ครับเดี๋ยวเรากลับมาชม
แม่มันจริงฮะ ต้องขอขอบคุณกรรมการครับตัดสินเป๊ะเลยครับ
ในครึ่งเวลา หลังครับ
ผู้ตัดสินสุดยอดครับ นี่ฮะท่านผอ.พิชิตพงษ์ฮะโรงเรียนวัดสนามนอกครับ อันมาสอนเกมด้วยตัวเองเกมด้วยตัวเองเลยฮะ แม่มาทุกแมตช์ ที่เด็กๆเตะเหมือนกันครับใจรัก ครับท่านผอ.วัดสำโรงครับท่านก็มาทุกแมตช์ครับนะแล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยฮะตอนนี้ก็มีคานามี่ครับวัดสำโรงครับ แล้วก็นี่ครับโค้ชฮะทีมงานสตาฟโค้ชครับ โอ้ครูยูครับ หวานเจี๊ยบครับปีนี้ครับ บางกรวยเข้า3ทีมครับรอบรองชนะเลิศครับประวัติศาสตร์ครับ กลับมาดูในเกมครึ่งเวลาหลังครับเกมแบบบีบหัวใจครับ15 นาทีต่อไปนี้มาไม่ตรงกรอบครับสำหรับน้อง หม่อมครับฉายาแกครับคุณครู ที่โรงเรียนตั้งให้ครับโยนยาวๆมาอีกครั้งหนึ่ง แม่ลูกนี้
โอเคครับ
ยังไม่เสียครับลูกนี้
เราได้ลุ้นดาวซันโวด้วยฮะ8 ประตูเท่ากับ B10 ครับ
โยนมาอีกครั้งหนึ่งอะ
โอ้โห
แล้วก็โอ้เซฟออกมาได้ครับผู้รักษาประตูครับนี่สูงได้เปรียบครับ
ดาวซันโว เท่ากันด้วย แล้ว MVP
สำหรับประตู
ก็มองไว้ด้วย
ที่มีความสูงประมาณนี้ครับ
ในคู่นี้แม่
ยังเคี่ยวมาได้สำหรับโรงเรียนวัด
ได้ลุ้นฮะ
สนามนอก
นั่นฮะที่ยืนประกบกันนะครับนั่นนะกำลัง
โยนมาอีกครั้งฟรีคิกแล้วก็
คั่วตำแหน่งดาวซันโวอย่ายิงเข้าประตูตัวเองนะ
ผู้รักษาประตูยังไม่เหม่อครับ
นั่นแหละครับทั้งสองคนนะฮะกำลังคั่วดาวซันโวอยู่
ยังเคลียร์ออกมาได้อีกครั้งครับ
นะครับส่วน MVP เราก็รอดูอยู่นะ
แล้วก็เคลียร์ออกมา
เดินเกมมา
เจ้านัดครับถึงมือผู้รักษาประตูโรงเรียนวัดสำโรง
ครึ่ง
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครับรอบชิงครับฟุตบอลฟุตซอล
เดินเกมมาแม่ยังเป็นโคสำโรง
เทศบาลเมืองบางกรวยของเราครับ
ดึงเกมบีบี9ลูกนี้
เกมนี้จะแก้มือได้หรือเปล่าโรงเรียนวัดสนามนอก หรือจะเป็นโรงเรียนวัดสำโรงครับย้ำแค้น
อ่ะอยู่นี่ครับ ใจเล่นครับเล่นให้สนุกครับ
กับตันทีมเจ้าตั้นครับมองเล็งแล้วก็ส่องเข้าไปครับที่แม่โดนบล็อกอีกแล้วครับลูกนี้
เล่นให้สนุก
ตัว
น้องนาวินครับ
บังบอลนี่ตัวใหญ่ครับพี่ฟรีคิกครับ
นาวิน นะครับกับ
ลูกนี้ได้ฟรีคิกอีกครั้งอะ
น้องนาวินกกสันเทียครับกับ บีดีฮะตอนนี้ดาวซันโว นะครับเราได้ลุ้นนะในคู่นี้
นี่ น้องชายครับน้องชายครับฟรีคิกครับ
MVP เราก็มองดูอยู่นะ
พี่บีบีรออยู่แล้วก็นี่จุดนัดพบไม่ได้ครับพลิกไม่ได้ครับลูกนี้
ยิงยาวลูกนี้ สนามนอกกลับมายังได้อยู่สนามนอกตัดเกมออกมาครับด้านข้าง
มาที่เจ้า นัดครับเจ้านัดดึงล็อกทองแล้วก็แม่สูสีครับตัด
ดึง 11ออกไป
มาที่บีบีครับ
บีดี บีดี
บีบี
แม่
ยังพลิกไม่ได้ตัวใหญ่มาก
ต้อง มีสัญชาติเหนือด้วยป่ะฮะพ่อเลี้ยง
โยนมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เตะมุมครับ
ตัดเข้ามาไม่ได้ครับโดนบล็อกออกมาได้ กับตันทีมเจอกับตันทีมครับ หนองชายเปิดพี่ชายซ้ำมายังไม่ได้ครับ
คู่ชิงชนะเลิศในคู่นี้เราถ่ายทอดสดไปยัง นะครับ เหมือนกับเหมือนทองบอล
บัตรสำโรงเล็งแล้วก็โยนบอมเข้าไป
โยนยาวมาลูกนี้บีบีไว้
แล้วก็แม่ มันหลุดไปแล้ว
ลูกนี้หม่งไม่ถึงโตกลับครับลูกนี้
ยังตามไปเล่นบอลครับลูกนี้สำหรับบีบีครับโรงเรียนวัดสำโรงครับ
ไม่ออก ยังไม่ออกครับบอลออกทั้งใบเอาคืนกันไว้แม่โหน้องๆจะรู้กติกาฮะไม่ทำฟาวล์แม่ลูกนี้ฟาวล์ก่อน
โอ้โห เราเอาออกมาได้ครับลูกนี้
<laughs> น้องๆจะรู้กติกาครับ
เป็นบอลของโรงเรียน
นะ มีการบังบอลมีการสกรีนบอล
วัดสนามนอกครับ
นะครับจะไม่เข้าไปเตะแบบสุ่ม 6 สุ่ม7ไม่เอาฮะ
เจ้าตั้นครับ เจ้าตั้นมอง
เอาสุ่ม4สุ่ม5
ฮะ
เตะไม่
มองแล้วก็
ครับ
บอมไปที่หน้าประตูครับลูกนี้ตรงกรอบมา
เดินเกมไปลูกนี้ใครเล่น เดี๋ยวเซฟได้
ผู้รักษาประตูออกมาบล็อกได้หมดครับลูกสูงๆครับสำหรับโรงเรียนวัดสำโรง
สำรอง ลากไปมา
มาถึงเจ้าบีบีครับมาให้น้องชาย
ดีดี ดีดี 9 ทีมาก่อนทีมาก่อนทีมาก่อน
น้องชายพลิกไม่ได้แม่บอลมันลั่นออกนอกสนามไปครับ
มา ลูกนี้ ข้อเท้า
มองเพื่อนฮะ แล้วก็โยนยาวๆมาอีกครั้งหนึ่ง
โยนยาวไปลูกนี้
แล้วก็แม่สกัดออกมาได้ครับ
โฟกัสที่ เขตประตู ดีๆเอาอกลูกนี้ออกครับ ทุ่มยาวไปครับ
โยนมาอีกครั้งหนึ่งก็โดนโขกสกัดออกมาจากโรงเรียนวัด
เคลียร์ด้วยกันมงครับ สำโรง
สำโรงครับ
หมดเลย
ยาวๆมาอีกครั้งหนึ่งฟรีคิก โขกออกมาได้พี่ชายล็อกซ้าย
มาเล่นได้ครับต่อไป
ไม่ผ่านโดนดึงนิดนึง
ยาวไปลูกนี้ ยังได้อยู่แม่ลูกนี้แม่มีการเหนียวครับน้องบีดี
ได้ฟาวล์ฮะสำหรับ
นะครับ
โรงเรียน วัดสนามนอก
มีการ เหนียวนิดนึงครับเป็นลูกฟรีคิกครับ
เจ้านัดเรียกฟาวล์ได้ครับ หม่อมฮะหม่อมโยนแล้วก็ไม่
แม่น้องมองดู ตั้งใจฝึกเดียวก็ยิงจังหวะเดียวลูกนี้โอ้
ผู้รักษาประตูแทงเข้าออกมาครับ
ยอุตส่าห์โตเซฟแล้ว โอ้โฟกัสในกลางประตูเลยฮะ
โยนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รับได้ครับ
ทุ่มยาวไป สาวตูรับไม่ได้ออกบอลเร็ว
วางมาได้เปรียบว่าลูกนี้
สำโรงยังไง
ขวางกันเองครับ
ไม่ฮะเป็นลูกแค่เซโมเลชั่นครับเป็นลูก
ฟรีคิก ยิง ไม่ได้ครับลูกนี้จิ้มด้วยหัวเกลือครับ
ต่างคนต่าง
ตันฮะกับตันทีมยกมาแล้วก็แม่ไม่ตรงกรอบครับ
ยิงยาวโฟกัสเอ้ยลูกนี้ทัดบอลครับผู้สาวตู แหมถ้าไม่ปัดเข้าประตูนะเนี่ยผมว่า
ผู้ รักษาประตูแกออกมาครับ
ลูกนี้ถ้าไม่ปัดเข้านะ
ไม่ได้ครับลูกนี้เจ้าเนื้อครับ
อ๋อ
วัย10 ขวบเบอร์10ครับ แล้วก็น้องนัทของเราครับ
เดินเกมครับลูก
แล้วก็โยนคืนไปมั่ง
เตะแบ็คยาวไปโฟกัสประตูเฮ้ยลูกนี้ระวัง
แล้วก็ผู้รักษาประตูเซฟออกมาได้ ยัง
สำโรงบีดี
อยู่พี่
จังหวะเดียวลูกนี้
ชายฟรีคิกแม่เสาสองเข้าไม่ถึงมาครับ
โอ้โหตัวเติมไม่มีครับลูกนี้
เจ้าตันครับ
เดินเกมไป
บอมไปอีกครั้งหนึ่งตรงกรอบผู้รักษาประตูแทงเข้าออกมาอีกรอบ
ออกไปลูกนี้ผู้สาวตูต้องออกมาเคลียร์ฮะเนี่ยฮะ
มาอีกแข้งปัดออกมาได้ครับ
ไปครับบีดี นี่ฮะ นักเตะโอนสัญชาติครับ ไป
โยนบอลมาอีกครั้งหนึ่ง
ผมยาวมา ตัดบอลได้ครับลูกนี้ฟาวล์
และ ได้ฟาวล์ของวัด
ผู้ตัดสินเห็นว่าฟาวล์ครับมีการแท็กข้างหลัง
สนามนอกครับ เจ้าเหนือเรียกฟาวล์ได้ครับลูกนี้ ต้องขอกำแพงครับ
โอเคครับถูกต้องครับบีดี
หม่อมโยนยัดเข้าไปครับไม่ผ่านครับ
โยนยาวมามอง บอลกลับมาหาบี
บีบีเอาบอลไว้ก่อนครับ
ดี แม่ของบอลนี่ดีทีเดียวครับ
เคลียร์คืนหลังให้ครับแล้วก็ปาดไม้มาถึงฟรีคิกไม่ถึงครับ
สำโรงสาดมาตรงนี้ เป็นบอลทุ่มของสำโรงครับ
โยนเข้ากลางยัดไปหาพี่ชายของฟรีคิก
ทุ่มยาวไปตรงนี้ ออกมาบังบอลจังหวะเดียวครับ
โยนเคลียร์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง
ของสนามนอกออกหลังประตู
อาจารย์เร่งเวลาให้ครับโยนยาวๆมาแม่
ถึงยาวไปลูกนี้แล้ว
เช็ดคานบนครับลูกนี้
วางเท้าดีทีเดียวครับ เช็ดคานไป ไม่ถึงเส้นนะ น้องนาวินจังหวะเดียว
โยนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แม่เสาสองก็ไม่มีฮะ
มีอยู่สองเสาฮะ
เร่งตั้งให้เร็วครับวัดสำโรงโยนยาวๆมาติดบล็อกของวัด
เริ่มเล่นมาออกด้านซ้าย
สนามนอกเจ้าเหนื
ดึงเกมมา
อ เข้าไปช่วยเอิร์ธเคลียร์โอ้โหลูกนี้ครับ
ล็อกเข้ามาบีดีโดนแท็กข้างหลังครับ
แม่ช้าไปนิดเดียวครับจังหวะช้ากว่าครับ
การเอาเท้าเข้าไปครองบอลแล้วมีผู้เล่น มาทางด้านหลัง
ลูกนี้ครับพี่ชายฟรีคิกลุกขึ้นมาครับแล้วก็ซัดเองครับเต็มข้อติดกำแพงครับ
บีดียิงจังหวะเดียว กัปตันทีมเจ็ด
สำโรงซัดอีกทีหนึ่งมาไม่ตรงกรอบครับ
มีโอกาสครับ
นี่ฮะ
แต่สกอร์ก็ยังเป็นของ วัดสำโรงครับขึ้นนำอยู่
เจ้าตันครับมองแล้วก็กดสวิตช์ครับ
สนามนอกต้องไม่ท้อฮะ ท้อแท้อยู่ที่เมืองจีนครับ
บอมเข้าไปแม่ เสียดายครับ โอ้โห
ท้อไม่แท้นี่อยู่ทั่วไปฮะแต่ท้อแท้ครับต้องเริ่มเล่นแล้วครับบอลนำ
โยนมาอีกครั้งหนึ่งครับ เจ้าฟรีคิกครับ
น้องธีรกร
ฟรีคิก 2-1 2-1 2-1ครับเอาตัวรอดได้
นี่ดูดึงบอลเป็นไงครับนี่เห็นไหม นี่เป็นไง
แม่คืนให้
สุดยอดครับ
ไปแล้วครับแล้วก็
มองไว้แล้วครับ <laughs> มองไว้แล้วฮะ
คืนไหมคืนไหมคืนไหมคืนให้ฟรีคิกครับลูกนี้โดนตัดออกมาได้โดยเจ้าตัน
เจอจิ๊กการ์ดไปแล้ว
แม่ดูความสามารถเลี้ยงกินตัวของแกครับสำหรับฟรีคิก
นี่ถ้าเราไม่มีฝั่งตรงข้ามน้องเลี้ยงเข้าประตูได้นะฮะ
โยนยาวๆมาอีกครั้งหนึ่งพี่ชายยกเท้า
น้องเข้าไปยิงได้เลย
ยังเอาบอลอยู่ครับ
ยังได้ครับยังไม่ออก
ยังไม่จ่ายแล้วก็ยกไปที่เสาสอง
7 ยังไงครับเฮ้ย
แม่เบอร์
12
12โอกาสเยอะสุดๆครับ 3ครั้งในเกมไม่ได้สักลูกครับ
โอ้โหลูกนี้ ลูกนี้เข็มขัดสั้นนะ
โยนมาอีกครั้งหนึ่ง
คาดไม่ถึง
ไม่เป็นไรครับน้องยังเล็กอยู่ครับเพิ่ง10 ขวบครับ ขยับมาอีกครั้ง
ขอบคุณมากครับที่พูด แม่คาดไม่ถึงฮะว่าบอลจะมาหาครับแม่
ตั้งแต่อีกครั้งครับมองแล้วยกยาวๆมาไม่ตรงกรอบครับ
แต่แบ็คครับ ยาวมาตรงนี้แม่โฟกัสนะน้องนาวินครับนี่ฮะสองคนนะที่กำลัง
เวลาก็ยังเหลือน้อยแต่มีโอกาสขอลูกแรกมาก่อนครับสำหรับวัด
คั่วดาวซัลโวอยู่ ยิงยาวนะฮะ ยืนในระยะบล็อกได้ครับแต่ถ้ายืนไม่ได้เดินเกมครับ
สนามนอกครับ โยนยาวๆมาติดบล็อกครับ
ผมบอกแล้วฮะยืนได้ระยะเอ๊ะแม่รับได้ครับผู้สามตูเข้ามือคว้างยาวมาธีรกร
โยนมาอีกครั้งยาวก็เป็นของฟรีคิกครับเบอร์ 9น้องฟรีคิก
ธีรกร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 ดึงล็อกแม่ผมบอกได้เลยแม่
น้องฟรีคิกน้องฟรีคิก แม่เจอเจ้านี่เจอเจ้านัดครับฟรีคิกเจอเจ้านัดเจ้านัดฟรีคิก
ทรงเล่นเดียวแม่กับ
แล้วก็
เป็นไงครับแม่ธีรกร
ไป ที่
7 สำรองสำรอง
เบอร์ 7ของวัดสำโรง
สำรองสนามนอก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 สนามนอกสำรองสำรองสำรอง
โยนยาวๆมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โคกไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
ครั้งที่4ครับตัวไม่ถึงหัวบอลครับมา
โอ้โหขนาด2 เส้นแล้วนะ เข็มขัด
ลูกนี้วัดลุ่มได้เหลืองมาแล้วครับสำหรับการยืนบล็อกบอลครับ
เข็มขัดสั้นนะเราอ่ะ
เพราะว่าไม่ถึงระยะครับ
นะครับ ยืนระยะได้ครับนะบล็อกได้นะครับ
แล้วก็
บางทีอาจารย์จะคิดว่าเอ๊ะมันใกล้มันไม่ใช่ใกล้ฮะผู้สินจะพิจารณาอยู่
โยนมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ น่าเสียดายครับ
นะครับ
ตื่นเต้นทั้งสองทีมเชียร์ไม่ถูกครับ
แต่แบ็คครับ
บางกรวยด้วยกันทั้งสองทีมครับ
ไม่ต้องห่วงฮะถ้าสินจะชดเชยให้นะครับ
โยนยาวๆมาแล้วก็บอลกระชอกมาออกที่
ในช่วงท้ายๆเกม นะครับ บอลทุ่มครับของ
โยนมาอีกครั้งหนึ่ง บอลตกพื้นแล้วก็ซัดเลยครับแม่ ไม่อยากบอกว่า
ค่อนข้างจะกดดันฮะสำหรับสองคนนี้ฮะบีดีกับน้องนาวินครับเนี่ยที่กำลังจะเตะครับ
เบอร์ 12อีกแล้วครับ น้องตั้นครับกัปตันทีมเล็งแล้วก็ยิงกระโดงใส่แล้วก็ลูกนี้ไม่มีอะ
แล้วตอนนี้นำดาวซัลโวทั้งคู่ 8 ประตู ยังไงครับลูกนี้
มาไปลงเสาแรกครับ อาจารย์เล่งจังหวะให้เล่นครับโยนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ตัดภาพเข้าสู่การแข่งขันครับ ยังไง
ไม่ตรงกรอบครับแม่ น้ำหนักได้ฮะแต่มันไม่ตรงกรอบลูกนี้ เกมมันบีบหัวใจทั้งสองทีมครับ ทีมนำก็บีบ ทีมตามก็บีบครับ
เตะแบ็คครับของสนามนอก
น้องม่องครับ น้องม่องครับมองเล็งแล้วก็ยกมา
ครับ ไม่โดดเข้าหาครับแต่ยืนบล็อกได้แต่ไม่โดดเข้าหาตำแหน่งของบอล
ไม่ผ่านวัดสำโรงครับโดน 12 ตัดบอลได้ให้ฟรีคิก
ดีดี ดีดีคองบอลมา
พี่ชายฟรีคิก แต่ให้ฟรีคิกครับ
ออกมาให้มา
แหมสองคนพี่น้องเขาก็เล่นกันอยู่เนี่ย
เทียกรอ๋อชื่อเล่นชื่อฟรีคิก
ตัดมาอีกครั้งหนึ่งฟรีคิกพลิกได้ไหมพลิกได้ไหมจะแหวกจริงๆครับแหวกสองครับแล้วก็จ่ายบอลนะเลี้ยงกินตัวได้ครับ
เทียกรฟรีคิกฟรีคิก เนี่ยสุดยอดครับ คืนไปให้เซนเตอร์ฮาฟออกไปด้านซ้าย12 12 เปิดไปให้บีดีบีดี
12เคาะมาที่จะพลิกได้ไหม พลิกได้ไหมแล้วลูกนี้
คองให้ยังไงครับได้ไหม
ตัวไม่ได้ครับเสียตายครับเจ้าฟรีคิกครับไหว10 ขวบเบอร์9ครับ วัดสำโรง วัดสนามนอกฮะน้องตั้นครับเล็งมองแล้วก็
เตตัน
กดสวิงกับลูกนี้ตรงกรอบแล้วก็แม่ผู้รักษาป่ระตูฮะ
ยังไงโฟกัสนี สามตัวต้องมาบล็อก
ยืนถูกที่ถูกทางครับมอ
ลูกแบบนี้วัดลุ่มกลัวมาแล้วฮะโดนมาแล้ว
มองครับเจ้ามอมไปแล้ว
วัดลุ่มบอกแล้วลูกแบบนี้
แล้วก็เจ้านัดเข้าไปช่วยเจ้านัดเบอร์7ครับเจ้าหมองเบอร์11ฟรีคิกได้บอลเลี้ยงกระชากเลี้ยงกินตัว
ไปแล้ว ฟรีคิกฟรีคิกครับ ดึงบอล
3-1 2-1 แล้วก็เพื่อนมาช่วยเบอร์ 7แล้วก็ไหลบอลโอ้โหอย่างสวยครับลูกนี้
ข้อเท้านี่สุดยอดทีเดียว นี่โอ้โห ดูครับ สุดยอดเลยเอานี่
แม่กองตกไปหน่อยครับ
โอ้โห
ดูความเสียดายของสตาฟโค้ชและของทีมงานครับ
ก็เชียร์สนามนอกครับทางด้านนี้ก็เชียร์วัดสำโรง
โยนมา อีกครั้งก็เป็นบอลของวัดสำโรงได้บุกอย่างต่อเนื่อง มาถึงเจ้าตั้นครับมองแล้วก็
ไปครับน้องตั้น
แตะบอลให้เอิร์ธ
ระวังครับ
มาที่เจ้ามอมพลิกไม่ได้เจอลุมสองฟรีคิกยกมา
ดีๆเดินมาเดินเกมมา โอ้ยมีคลิกมา
มันไม่ตรงกรอบก็เจ้าฟรีคิกครับ
โอ้โห นาที
มาดูกันในเกม2 นาทีกับ2ลูกที่ตีเสมอแต่ขอลูกแรกมาก่อนสำหรับวัดสนามนอกเคลียร์บอลมาเจ้าเอิร์ธลูกนี้
นี่แหละครับมาตรฐาน มาทาน เดินเกมไปครับ สกอร์ยังเป็นของวัดสำโรงอยู่ครับ
ยกแล้วก็ติดบล็อกครับลูกนี้
ยังไง
ทำอีกทีหนึ่งยังไม่ได้
เดินกลับมาสำโรง
ตัดมาเจ้าเหนือ
หมายเลข3 เปิดออกไปติด
แล้วก็เอิร์ธอีกทีหนึ่ง เป็นโรงเรียนของวัดสำโรงเคาะไม้ไม่ผ่านเจ้าเอิร์ธยกมาครับ
มิดฟิลด์บี บิวเปิดไหม ยังได้วัดสำโรง กับตันทีม7ดึงกลับมา
เอาตัวรอดได้เบอร์7ความคล่องความคล่องตัวของเบอร์7แล้วเบอร์4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เจ้าเอิร์ธแตะให้เจ้าเหนือไม่ถึงครับมาถึง
7โอ้โหดู นะ อย่าเพิ่งมาโชว์เอาในแมตช์ชิงเนี่ยนะ ครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราดูนี่ครับ
ฟรีคิกแล้วก็น้องชายไม่ได้ก็ลูกนี้เจ้านัดเข้ามา บอกได้ทันนะ มาจังหวะจริงๆ2ลูกที่เสียไปของวัดสนามนอก
โฟกัสแม่ยิงโดนเสายังได้บอลอยู่บอลได้กำหาเปิดมา
แล้วก็นี่คนเดียวเลยครับเบอร์9 ครับ
โอ้ ยแล้วเป็นประตูขึ้นนำแล้วเป็นประตูของตัวเองด้วยครับ
เบอร์ 10ครับ
ขึ้นนำเป็น9ประตู กับน้องกาวินก็ น้องนาวินครับ8 ประตู
มาพี่ชายฟรีคิกครับ
มีโอกาสดาวซันโวครับเบดี
มาดูเกมกันใหม่ครับ
เอาแล้วครับแม่ เราเริ่มรู้ครับเอาละน้องนาวินเอาก่อนเดี๋ยว
เจ้าตันกดเต็มข้อยิงแม่ super save
ประตูเซฟได้ฮะ ระวัง เดินเกมครับ
โขกช่วยเพื่อนออกมาพี่ชายฟรีคิกได้บอลพี่ชายฟรีคิกได้บอลเจ้าบีบีไม่ได้ครับเบอร์ 9เก่ากว่าครับสนามนอก
นี่ มิดฟิลด์ ไปแล้วครับลูกนี้ ออกข้างไปบอลทุ่มครับของสนามนอก เราก็น่าเหลือ
โยนบอลออกมาอีกครั้งหนึ่งโขกออกมาได้ครับ
ใกล้หมดเวลาฮะเข้าสู่ช่วงนาทีบาปครับเมื่อกี้เหมือนลิเวอร์พูลนะ
เวลาไม่หมด
ชอบยิงนาทีบาป
ยังไม่ถอดครับแต่ทั้งสองทีมโอ้
ยังไงลูกนี้ผู้สาตูเซฟไม่ได้
เซฟออกมาแบบสุดสวยกำปั้นบัดเดียวครับลอยถึงข้างสนามครับ เจ้าเหนือยกมาอีกครั้งหนึ่งโดนดักได้
ยังไม่ย่อท้อครับมา สนามนอกบอกว่า เวลายังไม่หมดครับยังไม่นับศพทหารนะสุภาษิตบอกครับ
ลูกนี้ได้ฟรีคิกครับ โอกาสตีเสมอตีไข่แตกของโรงเรียนวัด
เวลายังไม่หมด
สนามนอก
ไม่นับ
ลูกนี้เจ้าหม่อมแล้วก็
น้องมองยังไงครับแม่ติดน้องนาวินโต้กลับแล้วยังไงลูกนี้โต้กลับ
ติดเซฟตัวเองครับ เจ้าเหนือนัดเจ้านัดยิงอะ
ยังไงเดินเกม
แล้วก็เจ้านัด
ยังได้อยู่ ไปสนามนอก
โดนแล้วก็แม่เซฟออกมาได้ครับโอ้โหลูกยิงสุดสวยครับแต่โดนปฏิเสธออกมาโดยวัดสำโรงครับ
แล้วต้องเซฟไม่ได้ครับแม่ โอ้ลูกนี้ถ้าไม่ปัดนะผมบอกเลยว่า ตรงประตู สามเหลี่ยมนะ มีเหลี่ยมตรงไหนประตู <laughs> เราไม่มีประตูเนี่ยผมบอก
เจ้านัดมองแล้วยกไม้เพื่อนประตูออกมาเซฟบ้า
ยิงกันเข้าหลายลูก และแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับน้องๆนักกีฬาเข้าแถวกลางสนามครับ
หมด โอ้โหฮะ ก็ต้องตบมือให้ทั้งสองทีมครับทั้งโรงเรียน
โอ้โห มีข่าวดีครับน้องดีๆนะครับมัธยมราชวินิตครับจองตัวแล้วครับ
วัดสำโรงและก็โรงเรียน
ที่จองตัวไปไหนฮะไป
วัดสนามนอก
<laughs> ขอบคุณครับท่านผอครับก็จะเป็นโรงเรียนวัดสนามนอกครับ นี่ฮะคือระบบของกรมรักษากระทรวงศึกษานะให้น้องๆหลังจากจบการแข่งขันเข้าแถวมาสวัสดีโค้ชขอบคุณโค้ชทุกคนพร้อมๆกันนะครับคือเราจัดนะครับแบบระบบ
นี่ฮะน้องๆจากโรงเรียนวัดสนามนอกครับ แล้วก็น้องชายเอมกับสามสาวครับวันนี้
ใช้เอาระบบกระทรวงการศึกษา
นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูฝั่งของโรงเรียน
เดี๋ยวพักผ่อนสักครู่ครับแล้วก็ทั้ง4ทีมลงมายืนเข้าแถว
วัดสำโรงบ้างครับ
นะครับลงมายืนเข้าแถวเพื่อ
ที่เดินมาฮะท่านผอ.ครับนี่ฮะ
รับมอบ นะครับในเรื่องรางวัล
กำลังใจล้นหลายครับ
นะครับ เกียรติยศของทั้งสองทีมนะครับ
ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยภาคนครเหนือครับที่
ที่อะไรครับ
สนับสนุนให้เด็กๆได้มีกิจกรรมดีๆฮะไม่ไปมุ่งเน้นกับเกมครับ กับยาเสพติดครับ อ๋อดูเด็กๆทั้งสองทีมขอเสียงตบมือดังๆฮะกองเชียร์เต็มสนามทั้งสองฝั่งครับ นะฮะ ต้องขอขอบคุณ การไฟฟ้าพระนครเหนืออีกครั้งนะครับที่เปิดโอกาสปีนี้ให้เด็กๆนักเรียนหญิงฮะได้ร่วมเล่นนี่ฮะพี่ๆขอจับมือครับ ครับน้องชื่อเหนือครับ พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ